อย่าลืม subscribe นะครับ Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกันเยอะๆนะครับ
เรื่องสถานการณ์น้ำท่วมที่ใต้นะครับ
ครับผม
โอ้โห
ประจวบคีรีขันธ์นะชุมพรหลังจากที่สักสัปดาห์ก่อนนะเรียกว่าท่วมทำถนนเพชรเกษมขาดเลยอ่ะ
ครับ อืม
โอ้โห
ใช่
คือถนนไม่ได้พังแต่น้ำมันท่วมทับถนน
น้ำท่วมถนนรถผ่านไม่ได้
ผ่านไม่ได้
รถก็ผ่านไม่ได้เป็นอัมพาตกันอยู่หลายวันนะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม
ทรงๆแล้วนะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็รถเริ่มที่จะ เคลื่อนตัวได้แล้วล่ะผ่าน
ผ่านได้เคลื่อนตัวได้
อืม
ได้แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็มีเรื่องของการฟื้นฟู
อืม
นะฮะทาง พื้นที่ที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะที่หนักที่สุดเนี่ยนะครับก็คืออำเภอบางสะพานนะ
ครับ
อ่า
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบนะฮะเขาก็เขาอยู่ที่นั่นนั่นแหละนะฮะแล้วก็
ครับ
อยู่ในพื้นที่นะฮะก็ รายงานมาเมื่อเช้าว่าน้ำเริ่มลดตัวแล้วนะฮะ
อ่า
ครับผม
แล้วก็
เตรียมกลับเข้าสู่ปกติ
อ่า
อืม
นะครับในเร็ววันนี้
นะฮะ แล้วก็ทางจังหวัดนะฮะหน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยก็ระดมกำลังกันนะเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูแล้วล่ะ
ใช่ ครับ
ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็หนักเหมือนกันนะฮะอ่ะเราอยู่ในสายกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณณัฐนิชาสังทองนะเป็นผู้สื่อข่าวเดลินิวส์นะฮะเป็นหนังสือพิมพ์แล้วก็เดลินิวส์ไลฟ์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขัน
ใช่
ประจวบคีรีขันธ์
ธ์นะสวัสดีครับคุณณัฐนิชาครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับที่บางสะพาน
ตอนนี้สถานการณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ในภาวะฟื้นฟู
ครับ
อืม
แล้วค่ะ
อืมนะครับอ่าแล้วทางจังหวัดนี่มีมาตรการในการเข้าไปฟื้นฟูบูรณะยังไงครับ
อืม
ช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ช่วยเหลือยังไงครับ
คือตอนนี้เบื้องต้นนะคะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ได้ได้ได้ประสานกับทางทางท่านนายอำเภอค่ะ
ครับ
ให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ สำรวจความเสียหายของของชาวบ้านว่ามีใครเสียหายอะไรยังไงเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของพืชเกษตรที่พักอาศัย
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานราชการโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการประสานกำลังเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็ตชดค่ะ เข้าไปช่วยในการซ่อมแซมแล้วก็ล้างคราบโคลนซึ่ง
ครับ
น้ำท่วมครั้งนี้ค่ะคราบโคลนที่เกิดจากน้ำท่วมที่พัดมาเนี่ยน้อยกว่าครั้งที่แล้วค่อนข้างจะมากพอสมควรทำให้การทำความสะอาดหรือการฟื้นฟูนะคะ
อ๋อ
เป็นไปด้วยความรวดเร็วแล้วก็ดีมากขึ้นนะคะ
อ่าได้ได้สรุปตัวเลขหรือยังครับว่าทั้งจังหวัดเนี่ยมีความเสียหายยังไงบ้าง
อืม
ตอนนี้เบื้องต้นยังไม่ได้สรุปค่ะแต่คาดว่าน่าจะสรุปให้เสร็จภายในวันนี้ค่ะท่านผู้ว่าได้สั่งการให้มีการดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะ
อืม
อืมนะครับแล้วมีการระดมกำลังไปช่วยเหลือชาวบ้านยังไงครับ
อืม
เอ่อก็ตอนนี้นะคะที่ที่ทางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารตชดนะคะก็คือไปเข้าไปช่วยในในส่วนของพื้นที่ที่ค่อนข้างจะหนักคือในพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่มได้รับผลกระทบแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือในเรื่องของ
ครับ อืม
<coughs> อ่า หาหาที่พักอาศัยให้ให้สามารถพักอาศัยได้ก่อน แล้วก็ในส่วนที่บ้านที่สามารถซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมให้ก่อนในเบื้องต้นให้สามารถพักอาศัยได้ก่อน ส่วนหลังไหนที่เสียหายทั้งหลังนะคะก็ตอนนี้ก็ประสานกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเพื่อทำการสำรวจแล้วก็อาจจะมีการทำบ้านให้ใหม่เหมือนเหมือนครั้งที่แล้วอะค่ะ
ครับ อืมทีนี้ได้ทางจังหวัดเนี่ยเขาได้มีวิเคราะห์สาเหตุไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วฝนตกแค่คืนเดียวเองนะฮะครั้งนี้
เออ ทำไมมันท่วมหนักได้
มันไม่คืนเดียวนะมัน
ครับ
อืม
น่าจะมากกว่านั้นหรือเปล่า
เขาวิเคราะห์สาเหตุไหมครับคุณ
ตอนตอนนี้นะคะ ตอนตอนนี้ทางทางท่านผู้ว่าค่ะยังยังไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ แต่ว่าทางท่านผู้ว่าก็แจ้งว่า
อืม
น้ำที่ที่ท่วมหนักค่ะคือก่อนหน้านี้นะคะฝนตกมาแต่ว่าไม่ไม่ได้หนัก แล้วก็ตกมาแล้วเหมือนทำให้น้ำอิ่ม แต่ว่าคือก็สถานการณ์ก็ดีกว่าครั้งที่แล้ว เนื่องจากว่ามีการขุดลอกคลองให้มีความกว้างมากขึ้นทำให้น้ำที่ไหลผ่านแล้วบ่าเข้ามาลงพื้นที่ที่ต้องไหลลงทะเลค่ะ
ครับ
อืม
มันไม่ท่วมขังในระยะเวลาที่นานใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถระบายแล้วก็ลงไปยังทะเลได้
อ่าเนี่ยปัญ
ค่ะ
คือปัญหามันอยู่ที่ว่ามันยังไม่ได้จบแค่นี้ไง
ใช่
นะฮะเพราะว่ามันพื้นที่ใต้เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะยังมีมรสุมมีพายุเข้ามาอีกนะฮะ
ใช่ ใช่
นะฮะ
อืม
เออนี่เสียงอะไรเนี่ย อ่ะ
อย่างคนกรี๊ดป่ะฮะเออ
อ๋อ
คุณคุณอนิชาไกวไกวเปลูกอยู่แน่ๆเลย
ครับ
เออเอาละครับ
ครับ
เข้าใจว่าคุณณัฐชาคงจะมีภาระแล้วล่ะนะฮะ
อ่า
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพอกันนี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราคุยกันต่อแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดี
คุณณัฐชาครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานสถานการณ์มันดีขึ้นโรงพยาบาลบางสะพานที่ว่าน้ำท่วมเนี่ยก็
ครับ อ่า
ครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ไปทำความสะอาดกัน
เออที่เห็นเนี่ยโคลนเต็มเลยนะ
อ่าแล้วก็ไปขนย้ายอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้ามาปกติจากจากที่หนีน้ำเข้าไปเนี่ยเพราะเขาต้องการจะเปิดบริการชาวบ้านให้เต็มรูปแบบในวันนี้
อืม ครับ
อืม
ไอ้ส่วนโรงเรียนที่โดนน้ำท่วมขังอะไรพวกนี้เขาก็พอน้ำมันลดเขาก็ไปทำความสะอาดกันแล้วล่ะ
อืม
อ่า
แต่ยังมีบางส่วนที่ถนนมันถูกตัดขาดนี่ก็ต้องไปแก้ปัญหากัน
เออแล้วอย่างที่ผมท
ต้องซ่อมแซมี่กันไป
ผมเกริ่นมาไงว่ามันไม่ได้จบแค่นี้นะนี่เพิ่งเริ่มต้นนะฤดู
ครับ อืม
ไม่ผม
มรสุมของใต้เขาอะ
ผมไม่เข้าใจว่าอะไรรู้ว่าเนี่ยปีนี้รู้สึกจะเป็นสามครั้งแล้วมั้งที่ประจวบเนี่ยนะผมถามว่า
เออเออ
ครับ
ทำไมมันแก้ปัญหาไม่ได้สักทีอ่ะ
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้หรอกมันเรื่องภัยธรรมชาติครับ
เนี่ยสมมตินะ อ่ะคุณอานะเดี๋ยวปีหน้าปีหน้าปีหกสองใช่ไหม
ครับ
อืม
เดี๋ยวคุณไปจับตาดูทั้งปีจะมีท่วมอีกนะผมว่านะผมไม่อยากให้ท่วมนะแต่ผมว่าถ้าไม่แก้ปัญหากันแบบยั่งยืนเดี๋ยวก็ท่วมอีก
ไม่ต้องปีหน้าหรอก
อืม
เอาเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวก็มาอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ถ้ามันมาอีกอ่ะนี่มันตกแค่คืนเดียวเองนะ
คุณนัทนิชาเราเนี่ยนะบ้านเธอเคยถูกน้ำท่วมมาจนเธอร้องไห้มาแล้วนะคุณรู้ไหม
ครับ ครับ
เออ
เนี่ยผม ไม่
ไปข้างหลังเลย
อืมน่าสงสารนะไม่ไหว
แต่เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่แกร้องไห้นะ
น่าสงสาร ครับ
ไม่เธอพอดีเธอเธอเพิ่งคลอดลูกไม่ได้ไม่นานอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะลูกอาจจะร้องงอแงหรือเปล่านะครับ
อ๋อครับ อืม
อ้าวอ่ะลูก
ผม
ลูกอยากจะไลฟ์ด้วยหรือเปล่า
อาจจะหิวนม นะ
<laughs>